สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาผม Saiber กับเกม Pokemon Alpha Sapphire Delta Episode ครับผมไปกันเลยครับ เอาละตอนนี้เราจะต้องไปที่ Sky Tower นะครับผม ตามที่ quest ได้มาครับไปที่ถนนหมายเลข131ครับ มา Saiber นี่คือไม่ใช่ Sky Tower ฮะ Sky Pillar Sky Pillar เย็ดอ่ะก็ได้อ่ะสู้อ่ะ สู้ครับผม ทดสอบความสามารถใช่ไหม คือไอ้นี่ก็เจอบ่อยแล้วนะ ไม่ได้ชิงเข็มกลัดอะไรนะผม โอ้โหครับ แพ้ธาตุครับ ไม่เป็นไร สู้ได้แกร่างเมกาแล้วใช้ Earthquake ครับ เมกาชิน วันนี้เราไม่มีการเติมก้าด้วยครับ ขี้เกียจยังไงไม่รู้ ชนะนะครับ เอาได้เอาได้แล้วถ้าไฟเราชนะได้นะ Speed Boost ครับ ไม่เปลี่ยนครับ มันจะโดนการโจมตีธาตุน้ำหรือเปล่าปัญหาใหญ่นะครับผม Earthquake เลยก็แล้วกัน ตายฮะ นั่นไงครับ เฮือก Earthquake เรียบร้อยครับ อัพไปเลย73ครับ ลาติอัสเลเวล64ครับผมโอ้โหไคโอก้า67นะครับ ตามมากันติดๆเลยนะครับ เปลี่ยนตัวด่วนครับ Pikachu มา ปิกาปิก้า ไอ้ยา ไอตัวนี้มัน ธาตุสายฟ้าเหมือนกัน เป็นกรรมแล้วนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้ก้อนครับ ไอตัวนี้ใช้สายฟ้าโจมตีไม่เข้านะครับผม Earthquake ครับ นี่แกอยากโดนใช่ไหมเอาท่านี้ไปครับ Shadow Ball อะไรเนี่ยฮะโจมตีท่าหินโจมตีไม่เข้าเฟ้ย นี่ครับผม Meteor Max โอเคเรียบร้อยครับ Pikachu เวล66ครับ เกียร์ดอสนั่นไงครับผม มา Pikachu ถึงตานายจริงๆแล้ว ช็อตเลยอะช็อตมาเลย ลด damage นะครับ Thunderbolt เรียบร้อย เทนตากู Thunderbolt เฮ้ยไม่ตายแฮะ Rain Dance โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ Rain Dance ครับจะทำให้การโจมตีธาตุสายฟ้าไม่มิดเลยครับผมเอาไว้รับอันนี้ไปแดกครับผม Thunder ครับ โอ้โห buff ให้ครับผมขอบคุณครับ มาตอนนี้ฟิลเราได้เปรียบแล้วครับ ได้เปรียบสุดๆไปเลยครับ Thunder ครับไม่มิดแน่นอนครับ Fake Out นะครับผมเป็นท่าที่ได้โจมตีก่อนครับ แล้วให้เราไม่โจมตีไม่ได้โจมตีนะครับผม Thunder ครับ เอา Thunder ไปแดก น้ำร้อนครับ Thunder ครับ เอา costume Pikachu ออกยังไงวะ เรียบร้อยครับ นายสมเป็นที่จะเป็นแชมเปี้ยนแล้วนะ โอเคตอนนี้ ผมขอโอ้โหเพิ่มเลือดก่อนนะครับผม อะไรจะมาตีกันยับหน้านี้นะ ผมต้องเคาะตัว Pikachu ออกให้มันกลายร่างได้อะ ใน Pikachu นะครับผม item เทค เอาออกไงวะ คอตูม ออกไม่ได้ด้วยครับ ช่างมันแล้วกันครับ จะบอกว่าจะเจอโปเกมอนอีกนะ โอเค มันทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย ฉีดต่อเลยครับ วันนี้อยู่ที่สกายปิล่าครับ โอ้นายยอดมากเลยไปถึงที่นี่ได้นะ อิมเมนตี้ ซันดัต เกนชินไคโอกาทุกอย่างครับผม การ์ดอน เกนชินนะครับผม ทุกอย่างต่างสยบอยู่ใต้มัน โอเคได้ ไปตามไปครับ What the ลงไงแล้วน่ะ ทางนี้โอเคได้ ตบมือด้วย มาเล่าเรื่องต่อใช่ไหม เขามองเห็นแสงสีรุ้งออกมาจากบนฟากฟ้า อ่านไม่ออกนะครับ ไม่ออกครับ อ๋อสีนั้นคือเขาเรียกว่าเรควาซ่า โอเค อ่านออกแค่นิดเดียวนะครับ ดูจากรูปแล้วเดาก็แล้วกัน มีไหม ต่อมา เราเรื่องต่อครับ ไม่มีคำไหนที่อ่านออกเลยนะครับ ต้องให้อากูแปลละ เกนชินไคโอก้าแล้วผม โปเกมอนในตำนาน นี่ครับ เป็นผู้ตามมาก็คือเรฟอซ่าอยู่ข้างบนนะครับ โอเค เจอคำศัพท์เฉพาะเยอะมากเลยนะครับ อ่านไม่ออกนะครับเรโคซ่า transformation กายร่างนะครับ เรโคซ่ากายร่าง แล้วก็ in the face face นี่แปลว่าหน้าครับผม rainbow แปลว่าสายรุ้ง stone หิน What the fuck แปลว่าอะไรวะ กายร่าง อ๋อ โอเคครับผม ก็ ไคโอก้ากับการดอนเนี่ยที่ถูกผนึกอยู่ครับผมที่เป็นหินอยู่นะครับ ก็ออกมาครับผมด้วยเสียงสีรุ้งออกมาด้วยละมั้ง ไม่รู้ โอ้เวรกรรมนะครับ ไม่ต้องห่วงครับผม ภาษาอังกฤษผมติด F ทุกปีครับ ต้องมานั่งแก้ F ครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ เร็วติด F มา นี่คือต่อเรื่องราวของตอนจบนะ หลังจากที่ ลูกุซ่ากลายร่างไปแล้วนะ มันทำให้เกิด เกนชินการ์ดอนและไคโอกา ท้องฟ้า วินโรดงงครับ อ๋อ เกิดสัญลักษณ์ เดลต้าขึ้น โคโลไกเวอร์นี่คืออะไรวะ ไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก ขอร้องแหละ อย่าพูดมากกว่านี้เลย <laughs> ข้าพเจ้าอ่านไม่ออก มา รีบเมื่อกี้ end แล้วตอนนี้ final อีกทีหนึ่ง ถ้าใครคิดจะอ่านก็ stop คลิปไว้ด้วยครับผม กด pause เพื่ออ่านนะครับ ซึ่งผมอ่านไม่ออกนะครับ ใครอ่านออกก็เชิญเลยนะครับ ไม่ไหวเคลียร์ที่ผมไปอ่านบทสรุปเพื่อเอาในเรื่องก็แล้วกันครับ ผมไม่เคยเล่นน่ะ ภาคเดลต้าเนี่ย อ่ะ ขึ้นไป